ขอบคุณเส้นทางทองคำที่นำพาฉันไปสู่ความสำเร็จ มั่งคั่งสมบูรณ์ดังใจปรารถนา ขอบคุณเงินทุกจำนวนที่เข้าหาฉันอย่างง่ายดาย ทุกทิศทุกทาง ขอบคุณเครื่องมือสื่อสารสัญญาณทองคำ ช่วยดึงดูดลูกค้ามาง่ายๆ สบายสบาย ขอบคุณเงินและทองคำล้นเหลือในบัญชีธนาคารของฉัน ขอบคุณเงินของฉัน ผลิดอกออกผล เติบโตอย่างรวดเร็ว ขอบคุณเวลาทองคำ นำเงินหลั่งไหลมาทั้งยามหลับและยามตื่น ขอบคุณละอองทองแห่งความมั่งคั่งโชคดี ที่รายล้อมตัวฉันตลอดเวลา ขอบคุณปากมงคลของฉัน เรียกเงินก็ได้เงิน เรียกทองก็ได้ทอง ขอบคุณมือคู่นี้ที่หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ขอบคุณตาวิเศษของฉันที่มองเห็นช่องทางแห่งทรัพย์สินเงินทองเสมอ ขอบคุณโอกาสทองคำที่มีอยู่ในทุกสถานการณ์ของฉัน ขอบคุณกายทิพย์ของฉัน เป็นดั่งแม่เหล็ก ดึงดูดความมั่งคั่งมาได้อย่างง่ายดาย